ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับผมเจดีย์องค์ใหญ่ตอนนี้อยู่ด้านบนอะ บนบนเจดีย์องค์ใหญ่นะครับผม ขึ้นมาบนบันไดหลายขั้นมาก แต่ว่าโดยรอบของ นี่ฮะ ของเจดีย์นี่ก็มีพระพุทธรูปนะ สมัยก่อนนะมีศรัทธามากนะครับสร้างพระพุทธรูป มันก็เป็นวิหารแก้วระเบียงแก้วพร้อมเลยนะ เสากลม ดูนะครับ เดี๋ยวเราลงกันไป ลงยังเนาะ ลงไปเรื่อยๆนะฮะ ครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะลงกำลังจะลงนะฮะ นี่ครับ จะลงกันแล้วนะฮะ ทะลุสาธุ ครับผม เจอน้ำซื้อน้ำกินกัน ครับผม ลงมาแล้วนะฮะ นี่ครับผม